สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเราช่อง
NBLife Channel
Channel วันนี้เราไม่ได้ไปแคมปิ้งที่ไหนนะคะ เรามีกิจกรรมพิเศษก่อนเปิดเทอมสำหรับวันนี้เรามีท่าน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 มันคือมันคืออะไร
มันคืออะไร
มันคือกระปุกออมสินของน้องเนสเล่ค่ะ เราจะใช้จ่ายสำหรับเปิดเทอมนี้ เรามาดูกันว่าจะพอไหม และเราไม่เปิดธรรมดา เราจะมีการทายผลด้วยว่าในนี้มีกี่บาท ใครทายถูกสามารถสั่งให้คนแพ้ทำอะไรก็ได้ค่ะ อ่ะสำหรับเนเล่ว่ามีกี่บาท
สองพันหนึ่งร้อยครับ
สองพันหนึ่งร้อย สามพันสองร้อยบาทค่ะ
อ่าพี่โบว่าสามพันห้าร้อยบาทครับ
อ่าพี่โบว่า สามพันห้าร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวเรามานับกันเลยค่ะ ว่าใครจะถูกแล้วใครจะโดนลงโทษ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มนับกันเลยค่ะ ว่ามันมีกี่บาท โดยเรามีทายผลไว้แล้วสามคน เริ่มคนแรกเนเล่เท่าไหร่
สองพันหนึ่งร้อยครับ
อ่าพี่นกว่ามี สามพันสองร้อย บาท
พี่โบว่ามีสามพันห้าร้อยบาท
และพี่โบว่ามี สามพันห้าร้อยบาทแล้วขึ้นตรงจอ
นะครับ
ติ้ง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  เอามาแกะกันเลย เดี๋ยวเราทำการตัดก่อนเลยนะคะ ตัดรอบขวด แล้วค่อยเก็บใหม่ปีหน้าค่ะ
อันนี้ใช้ตอนเปิดเทอม
แล้วใครจะถูกลงโทษ เล่ๆแหไอโบแหไอโบเฮ็ดหยัง
<laughs>
<laughs>
โอ้โหบักห้ลายอ่ะ
โอ นี
โอ้้ว้าว
นี่คือ
ยอด
หมดแล้วนะคะ หมดแล้ว เรามาเริ่มนับกันเลยค่ะ
ตอนนี้กำลังทำการนับนะครับ นับไปเรื่อยๆ นับไปเรื่อยๆ เอาเหรียญสิบเหรียญสิบก่อน
แยกเหรียญสิบแยกเหรียญก่อน แยกเหรียญ เหรียญห้า เหรียญสิบ
เยอะมาก เยอะมาก
ได้ค่า
โอ
ชุดนักเรียน
้
กระเป๋านักเรียน แล้วก็รองเท้าแยกเหรียญ แยกเหรียญ
จะมีทุกเหรียญเลยนะครับ เหรียญห้า เหรียญบาท เหรียญสองบาทก็มี เหรียญสิบก็มีครับ เยอะมาก
ไว้ ตอนนี้เราก็แยกเหรียญนะคะ เป็นกองไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะมานับเลยว่ามีกี่บาท พร้อมลุ้นไปพร้อมกันตะละแลน
อ้าว
ตะละแลมแจมเต็มเรียมเยอะเปล่านี่เลยเป็นคน
<laughs>
นี่เลยเป็นคนนำเอานี่เลยยึดใส่
เอาเลยเลยนะครับ ใส่ถุงละร้อยนะ
หนึ่งร้อย สองร้อยสามร้อย
สี่ร้อย
สี่ร้อย
ห้า
ห้าร้อย
ร้อยตรงนี้ห้าร้อยนะคะ
ห้าร้อยแล้ว
นับอีกห้าร้อยนี่เลยเอาเหรียญห้ากองละร้อย
อ่า
หกร้อย
หกร้อย
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
แปดร้อยเก้าร้อย
แปดร้อย
หนึ่งพัน
อ้าวหนึ่งพันแล้ว
เออ
หนึ่งพันแล้ว
ตอนนี้หนึ่งพัน
หนึ่งพัน
หนึ่งร้อย
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
หนึ่งพันสองร้อย ทีนี้นับสิบกอง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งร้อยหนึ่งพันสามร้อย
หนึ่งพันสามร้อย
หนึ่งพันสามร้อย นับกองสิบกอง หนึ่ง
สอง
สอง สาม
สาม สี่
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบหนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบหนึ่งพันห้าร้อยเอาใส่มา
หนึ่งพันห้าร้อยเอาละหนึ่งพันห้าร้อย
นะ หมดแล้ว
คือเบิดไว้เนี่ยโอ้
หมดแล้วได้เก็บ
หนึ่งพันห้าร้อยเหลือเท่าไหร่นี่ อันนี้ประมาณพอถึงสองร้อย
หนึ่งพันห้าร้อย
หนึ่งพันห้าร้อยห้าร้อยเท่าไหร่
ใส่ละ หนึ่งพันห้าร้อยห้าร้อยเท่าไหร่นี้เลยนับ
ห้าร้อยเท่าไหร่นับ
แล้วก็อันนี้ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด
สิบเอ็ดเท่าไหร่นะ
สิบเอ็ดแบบไหน โอ้ย
หนึ่ง หนึ่งสิบยี่สิบ
โอ้
สามสิบสี่สิบห้าสิบ
ลืม
หกสิบเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ดบาทหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทแวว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 
หนึ่งพัน ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทเออ
สำหรับวันนี้นะคะเรานับแล้วได้ทั้งหมด
หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบ
หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบา
บาท
าท
ท คนที่ทายได้ใกล้เคียงที่สุดและชนะก็คือน้องเนเท
เนสเล่ สุดยอด
เย้แล้วเนเล่คนที่ทายได้ไกลที่สุดก็คือพี่โบ
โอ
เราจะลงโทษยัง้ไงดี
ทาแป้ง
ทาแป้งแล้ว
ทาแป้ง
ต้องเลี้ยง
หมูกระทะ
เออต้องเลี้ยงหมูกระทะวันนี้นะคะต้องไปเลี้ยงหมูกระทะแล้วก็
เลี้ยงหมูกระทะด้วย
โดนลงโทษทาแป้ง
โอ
เดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ
้
นี่
เอา
นี่คือบทลงโทษของผู้แพ้นะคะ
โอ้
<laughs> พอหรือยัง
โอ้ โอ้
พอใจหรือยังคะเดี๋ยวเอาอีกไหม
โอ้ พอไป
อีกอีกนิดนึง
พอแล้ว
เอาว่าคน นิดนิดหน่อยหน่อยนะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
สุดยอด ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ เราโดนลงโทษเรียบร้อยจากน้องเนสเล่ เดี๋ยววันนี้ก็จะขออนุญาตไปล้างหน้าล้างตาแล้วก็จะไปกินเนื้อย่างกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ อย่าลืม NBLife Channel นะครับ
บ๊ายบาย
หมูตาแซ่บค่ะ
อืม
สามชั้นนิดๆเลย
ยอดเลย
เนื้อย่างฟรี
อืมไม่อยากกิน
ยั่วๆ
นี่หมูกระทะแซ่บ
หมูกระทะฟรี
ๆหมูกระทะฟรีวันนี้